ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่อง Non Chord Tone นะครับ หรือโน้ตนอกคอร์ดนะครับ เป็นโน้ตที่ไม่ได้อยู่ในคอร์ดนะครับ หรือโน้ตที่ไม่ได้เป็นโน้ตที่มีความสำคัญต่อคอร์ดนะครับ แต่มักนิยมใช้เป็นลูกเล่นและสร้างสีสันของเพลงนะครับ ให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ และสามารถใส่โน้ตนอกคอร์ดได้ในทุกลายเสียงนะครับ โดยโน้ตนอกคอร์ดนะครับ นั้นจะใช้ในจังหวะอ่อนนะครับ จังหวะอ่อนนะครับ เป็นจังหวะที่มีความสำคัญหรือลงคอร์ดเพลงนะครับ โดยจังหวะอ่อนนะครับ นั้นมีทั้งในจังหวะตกและจังหวะยกนะครับ ขึ้นอยู่กับบทเพลงหรือเมโลดี้และคอร์ดของเพลงนะครับ เอ่อ ประเภทของโน้ตนอกคอร์ดนะครับ อันแรกคือ passing tone นะครับ หรือตัวย่อคือ พี ที นะครับ เป็นโน้ตนอกคอร์ดที่มีการไล่ลำดับจากโน้ตตัวแรกไปหาเสียงสูงนะครับ หรือต่ำก็ได้โดยจะอยู่ในจังหวะยกนะครับ โดยใช้โน้ตนอกคอร์ดนะครับ แบบนี้นะครับ โน้ตที่เป็นตัวรับท้ายนั้นก็จะต้องมีเสียงสูงนะครับ ความสูงหรือต่ำกว่าโน้ตตัวแรกอยู่ไม่เกินสามคู่เสียงนะครับ จากโน้ตตัวแรกนะครับ ต่อไปคือ accented passing tone นะครับ หรือตัวย่อ เอ พี ที นะครับ โน้ตนอกคอร์ดที่มีการไล่ลำดับนะครับ โน้ตตัวแรกไปหาเสียงสูงนะครับ หรือต่ำก็ได้เหมือนกันลักษณะ passing tone นะครับ แต่ตัวโน้ตของคอร์ดนั้นจะอยู่ในจังหวะตกนะครับ หรือลงในจังหวะที่คอร์ดแทนนะครับ และโน้ตดั้งเดิมตั้งเดิมที่รับท้ายก็จะเลื่อนไปในจังหวะนะครับ ต่อไปนะครับคือ Rippling Tone นะครับ หรือ เอ็น ที นะครับ เป็นโน้ตนอกคอร์ดที่มีการไล่เสียงขึ้นหรือลง และกลับมาที่โน้ตตัวเดิมนะครับ ในตำแหน่งของจังหวะตกนะครับ หรือคอร์ดต่อไปนะครับ โดยสามารถค้นและลงแบบครึ่งเสียงได้นะครับ โดยที่ใช้ตัวที่ใช้นั้นจะต้องมีความใกล้กันของเสียงของโน้ตที่เริ่มด้วยนะครับ ดูตามรูปนะครับ ต่อไปคือ Accented Neighboring Tone นะครับ หรือ เอ เอ็น ที นะครับ เป็นโน้ตนอกคอร์ดที่มีการไล่เสียงขึ้นหรือลงกลับมาที่โน้ตตัวเดิมนะครับ เช่นเดียวกับลักษณะของ เอ็น ที นะครับ แต่โน้ตนอกคอร์ดนั้นจะอยู่ในจังหวะตกนะครับ หรือจะลงในจังหวะที่มีคอร์ดแทนนะครับ และโน้ตดั้งเดิมที่รับท้ายนั้นก็จะเลื่อนไปในจังหวะยกแทนนะครับ ต่อไปคือ Escape Tone นะครับ หรือ อี ที นะครับ เป็นโน้ตนอกคอร์ดที่มีกระโดดเสียงขึ้นลง และจบไปที่โน้ตตัวต่อไปนะครับ ไม่ใช้โน้ตเดียวที่เริ่มต้นแรกนะครับ โดยใช้โน้ตนอกคอร์ดนี้จะห่างจากตัวโน้ตที่เริ่มนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง คู่เสียงนะครับ แต่จะมีระยะมากขึ้นจากโน้ตคอร์ดตัวนี้ไปอีกโน้ตหนึ่งนะครับ ในจังหวะต่อไปและมีการกระโดดของเสียงที่ตรงกันข้ามนะครับ ทั้งตัวที่เริ่มลงและลงท้ายนะครับ ต่อไปคือ Apertura หรือ เอ พี พี นะครับ เป็นโน้ตนอกคอร์ดที่มีการกระโดดเสียงขึ้นหรือลง จบที่โน้ตตัวที่ไม่ใช่โน้ตเดียวกับตัวแรกนะครับ เช่นเดียวกับลักษณะของ อี ที นะครับ ที่จะมีความแตกต่างตรงโน้ตนอกคอร์ดนะครับ นั้นอยู่ในจังหวะตกนะครับ หรือลงในจังหวะที่มีคอร์ดแทนและโน้ตดั้งเดิมที่รับท้ายนั้นก็จะเลื่อนไปในจังหวะยกแทนนะครับ ต่อไปคือ anticipation นะครับ หรือ เอ เอ็น ที นะครับ เป็นโน้ตนอกคอร์ดที่เอาโน้ตในจังหวะหรือคอร์ดต่อไปนั้นนะครับนำมาเป็นโน้ตนอกจังหวะนะครับ ซึ่งอยู่ในจังหวะยกของโน้ตที่นำมาตัวหน้าที่นำมาใช้นะครับ ต่อไปคือ substitution นะครับ sus นะครับ เป็นโน้ตนอกคอร์ดที่เอาโน้ตจังหวะตบของเริ่มมาขยายขึ้นนะครับ จนเป็นอีกตัวโน้ตหนึ่งนั่นเองนะครับ และลงท้ายด้วยตัวโน้ตที่อยู่ในคอร์ดต่อไปนะครับ ในจังหวะยกนะครับ ซึ่งเป็นตัวโน้ตเสียงต่ำกว่าโน้ตตัวแรกเท่านั้นนะครับ และจะต้องใส่ใช้สัญลักษณ์โชว์เข้าไปด้วยนะครับ หรือ ที ไอ อี นะครับ ต่อไปคือ Reiteration นะครับ หรือ อาร์ ที นะครับ เป็นโน้ตนอกคอร์ดที่ตัวโน้ตจังหวะตบของตัวเริ่มมาขยายขึ้นเช่นเดียวกับลักษณะของ sus นะครับ แต่มีความแตกต่างตรงโน้ตในคอร์ดต่อไปนั้นนะครับ จะต้องเป็นโน้ตที่มีเสียงสูงกว่าโน้ตตัวแรกนะครับ ต่อไปคือ Changing Tone นะครับ หรือ ซี ที เป็นโน้ตนอกคอร์ดที่มีการใช้โน้ตเสียงสูงกว่าเสียงโน้ตตัวแรกนะครับ ที่เป็นตัวเริ่มและต่อมาจะใช้เสียงของโน้ตที่ต่ำกว่านะครับ ของโน้ตตัวแรกที่นำมานะครับ ซึ่งทั้งคู่นั้นจะอยู่ในจังหวะอ่อนนะครับ และโน้ตที่ลงท้ายนั้นจะต้องเป็นโน้ตเดียวกันกับตัวที่เริ่มด้วยนะครับ ครับ